เทเลอร์ร้องท้าปาเกียว ขอชกรุ่น 140 ปอนด์อีก 2 ไฟต์กับดาวเหนือและรามิเรส จากนั้นจะข้ามรุ่นทันที เทเลอร์ลั่นพร้อมชนไอดอลของตัวเองแมนนี่ปาเกียวซูเปอร์แชมป์โลก WBA รุ่น 147 ปอนด์ตามที่เคยฝันเอาไว้เพื่อต่อยอดที่จะเข้าหอเกียรติยศหลังแขวนนวมแล้วนั่นเอง โดยที่เทเลอร์บอกว่าน่าจะได้ป้องกันแชมป์กับดาวเหนือในครึ่งหลังของปีนี้ ปีหน้าหวังล้มแชมป์กับโฮเซ่ รามิเรสนั่นเอง ข่าวที่ 2 เทอร์เรนซ์ คอฟอร์ดยังไม่อยากชกกับสเปนจูเนียร์ คอฟอร์ดได้เปิดเผยว่าเขาไม่อยากเป็นคู่ชกคนแรกของเออโรสเปนหลังจากที่เขากลับมาจากอุบัติเหตุ เพราะกลัวว่าชัยชนะของเขาจะไม่ได้รับการยอมรับ ผมได้คุยกับเขา ผมบอกไปว่าอย่าพยายามชกกับผม เพราะมันไม่ใช่ไฟแรกที่เขาต้องการ หลังจากกลับมาจากอุบัติเหตุ ถึงเขาเสนอสัญญามาชกกับผม ก็จะไม่ตอบรับ เพราะมันเป็นสถานการณ์ที่ยังไงผมก็มีแต่เสียกับเสีย เทอร์เรนซ์ คอฟอร์ดกล่าวถึงเออโรสเปนจูเนียร์แม้จะถูกยกให้เป็นนักชกที่เก่งอันดับต้นๆของรุ่น แต่เออโรสเปนจูเนียร์ก็ได้ร้างเวทีไปนาน เพราะอาการบาดเจ็บ ถ้าหากว่าเทอร์เรนซ์ คอฟอร์ดนั้นตัดสินใจชกกับเออโรสเปนจูเนียร์ในตอนนี้ ถึงแม้จะชนะก็จะมีคำครหาจากแฟนมวยของเออโรสเปนจูเนียร์ว่าเออโรสเปนจูเนียร์นั้นยังไม่พร้อมเต็มที่จากสถานการณ์ในตอนนี้ของเทอร์เรนซ์ คอฟอร์ดทำให้ตัวเต็งไฟหน้าของเขาที่จะเกิดขึ้น หลังจากที่การแข่งขันมวยสากลกลับมาจัดได้ตามปกติ จะยังคงเป็นอดีตแชมป์โลก IBF รุ่นเวลเทอร์เวทอย่างเคลบุ๊กเหมือนกับที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้นั่นเอง ข่าวที่ 3 ฟลอยด์ยังฟิตเปรี๊ยะในวัย 43 ไมดาน่าคู่ปรับเก่าท้าชนในภาคที่ 3 โดยมีรายงานข่าวจาก World Boxing News เมื่อวันที่ 20 เมษายน 2563 เผยถึงฟลอยด์ เมเวเทอร์จูเนียร์ยอดมวยไร้พ่ายมหาเศรษฐีอเมริกัน ซึ่งเป็นข่าวคึกคักกลับคืนสู่โรงยิมอีกครั้งที่ลาสเวกัสในบทบาทของเทรนเนอร์ ซึ่งดูจากสภาพร่างกายแล้วถือว่าเขายังดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี แม้เขาจะมีอายุ 43 ปีแล้วก็ตาม จากคลิปวิดีโอที่ถูกนำออกมาเผยแพร่เห็นได้ชัดว่าฟลอยด์นั้นดูไม่เหมือนกับชายทั่วไปในวัยกลางคนด้วยซ้ำซึ่งหากวิกฤตไวรัสร้ายผ่านพ้นไป อดีตแชมป์โลก 5 พิกัดรุ่นอย่างเขาจะคืนสังเวียนอีกครั้งในปี 2020 ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเกลียด โดยขณะเดียวกันที่อาร์เจนตินา มาคอส ไมดาน่า อดีตแชมป์โลกชาวฟ้าขาว คู่ปรับเก่าผู้เคยแพ้ฟลอยด์มา 2 ครั้งรวดในปี 2014 เริ่มเป็นข่าวอีกครั้ง เมื่อเจ้าตัวเรียกหาฟลอยด์อีกคำรบ โดยไมดาน่าจะพบกับฮอเก้คาลี นักสู้ MMA รุ่นเก่าเป็นนัดพิเศษ ตามกำหนดเดิมในเดือนเมษายนปีนี้ แต่เนื่องจากเป็นช่วงแพร่ระบาดของไวรัสทำให้แผนการต้องเลื่อนออกไป ซึ่งคาลีเองออกมาชื่นชมว่าไมอาน่าว่ายังมีสภาพร่างกายดี ตอนนี้เพิ่งจะอายุ 36 ปี ตนเองมั่นใจว่าหากไมดาน่าได้พบกับฟลอยด์ในภาคที่ 3 เขาจะสามารถถอนแค้นได้อย่างแน่นอน เพราะหากใครจำไฟแรกได้ คงตระหนักดีว่าไมดาน่าควรจะเป็นผู้ชนะด้วยซ้ำไป แม้ฟลอยด์จะพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีการแก้ทางมวยที่ดี และคู่ควรกับการเป็นมือหนึ่งของโลกก็ตามนั่นเอง